นี่อาจเป็นครั้งแรกที่คนจากวงการ ESPORT ก้าวขึ้นมานั่งสู่ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี ไชยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมคนใหม่ ชื่อไชยชนกอาจใหม่ทางการเมือง แต่หากพูดถึงตระกูลชิดชอบ แน่นอนว่านี่คือหนึ่งในตระกูลการเมืองที่มีบทบาทมายาวนาน นับตั้งแต่รุ่นปู่นายชัยชิดชอบ อดีตประธานสภา เนวินชิดชอบ อดีตดาวสภา และรัฐมนตรีหลายกระทรวง มาจนถึงเจเนเรชันที่สามของตระกูลชิดชอบ ที่เข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีในวัย สามสิบห้า ปี จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของไชยชนกสู่เส้นทางการเมือง เริ่มต้นขึ้นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไชยชนกลงเลือกตั้งในเขต สอง บุรีรัมย์ได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมัยแรก ก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญของพรรคภูมิใจไทย คือเลขาธิการพรรคแทนนายศักดิ์สยามชิดชอบ ผู้มีศักดิ์เป็นอาแม้การก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองของไชยชนกจะมีต้นทุนสำคัญในฐานะลูกหลานบ้านใหญ่บุรีรัมย์ตระกูลชิดชอบ แต่ไชยชนกเคยตอบคำถามในเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจ เขายอมรับว่าบ้านใหญ่หมายถึงคนที่มีศักยภาพ มีความสามารถ มีทรัพยากร ซึ่งหากมีต้นทุนจะทำได้ดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งาน เขามองว่าหากไม่ใช่บ้านใหญ่จะช่วยเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์จากเมืองทางผ่านเป็นเมืองเศรษฐกิจอย่างทุกวันนี้ได้อย่างไรไชยชนกเคยเปลี่ยนโอกาสเป็นความสำเร็จมาแล้ว เมื่อครั้งเข้ามาทำงานกับนายเนวินชิดชอบผู้เป็นพ่อในสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดของไทยหลายสมัย โดยสิ่งที่ไชยชนกทำไม่ใช่เพียงการตามรอยเท้าผู้เป็นพ่อเท่านั้น แต่ยังสามารถแตกลายความสำเร็จด้วยการปลุกปั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ESPORT ซึ่งตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด ขึ้นมาจนมีทั้งรายได้และความสำเร็จในระดับประเทศก่อนที่ถัดมาเพียง สาม ปี สโมสร ESPORT ที่ไชยชนกปลุกปั้นจะสามารถคว้าแชมป์ เอ ไอ ซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นคว้าแชมป์ในระดับโลกได้สำเร็จ และเมื่อถึงจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองอีกครั้ง เมื่อไชยชนกชิดชอบในวัย สามสิบห้า ปี ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เขาจะมีทิศทางในการยกระดับอุตสาหกรรม ESPORT ไทยที่มีมูลค่าราว สามจุดเจ็ด หมื่นล้านไปในทิศทางใด ภายใต้โจทย์สำคัญคือการเข้าบริหารงานในระยะสั้นเพียง สี่ เดือนเท่านั้น การเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี ดี อี ในฐานะอดีตผู้เล่นในอุตสาหกรรม ESPORT น่าสนใจว่ารัฐมนตรีไชยชนกจะมีกลยุทธ์และจะใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ในธุรกิจ ESPORT มาช่วยกระตุ้นให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตขึ้นได้แค่ไหน